มาต่อเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ความสวยของสับปะรดนะคะ เดี๋ยวทุกคน ออกเต็มเลยนะ อีกสองเดือนก็เก็บส่งแล้ว ส่งโรงงาน ลูกกำลังโต ตายใครมาเอาจุกนี่ไปอ่ะ ใครมาเอาจุกหนูไป นี่ นี่ เห็นไหม เช็ดเพนให้ดู ไปจนถึงโน่นเลยนะ ออกเต็มเลยกำลังสวย ไม่มีใครมาเกี่ยวหญ้าคาไปเนาะ บรรยากาศก็สวย ทำไมตัดแต่ข้างๆตรงกลางไว้เป็นจุกเลยอะ ที่พักผ่อนไงยายยาย
ไม่
ตรงนี้ที่พักผ่อนนะ ดูเขาตัดเอาแต่ตรงเดินตัว
แปลกใจไอ้รถคันเมื่อกี้มันตามทำไมวะ
นั่นแหละยังงงอ่ะ ฉันจำรถได้
มันจอดที่ไหนที่แรก
เดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวจะบอกอยู่ ก่อนจะถึงหมู่บ้านตรงนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วมันจะมีตรงลงเนินก่อนจะเห็นมองเห็นภูเขาตรงนั้นนะ
อืม
มันจะมีสวนยางใช่ไหมมันก็จอดหัวทิ่มไปนี่แหละ
อืม
คนใส่เสื้อลายๆผู้ชาย ยืนอยู่ข้างรถ
คนที่นั่งอยู่ตรงก๋วยเตี๋ยวเราเปล่าไม่ใช่
ฉันยังสงสัยอยู่
ลายสีอะไร
ลายสีแดงๆอ่ะ
นะ
ลายสีแดงๆผู้ชาย
โอ้ที่ฉันว่าโทรบอกให้มาเอาของให้ซาวของนึกว่าสูบยาบ้ามั้ง
อันนั้นแหละ
มาเอาของนะทรายไม่ขี้เกียจเข้าไปอะ นึกว่าเราสูบยาบ้าเปล่า
เออ เป็นบ้า ตลกว่ะอย่ามาหาจับและยัดยานะกูไม่ แกก็มีการบอกเอาไม่หรอกพูดก็รู้แล้วว่า เอาอะไรมี หน่อมงหน่อไม้เต็มไปหมด
เนาะ
ไม่ ตอนตอนตอนมาขี่รถตอนเราเข้าไปกินไม่เห็นมีใครมีรถคันใหญ่เนาะ
อืม
มีแต่ว่า แล้วก็จอดรถลุกไป ลุกหัวไปโน่น ก็เลย ใช่เหรอวะ แต่ฉันจำรถได้ว่ะ
อืม
ฉันจำรถได้
ใครวะ
แล้วก็ แต่ไม่น่าจะตามมานะพูดถึง
เนาะ อืม
หรือต่างคนหรือรถมันเหมือนกัน แต่ทำไมมันขับตามช้าแท้ปกติมันต้อง
อืม ใช่ไหม
เออ แต่ฉันฉันว่าจำจำได้นะแต่ว่ากระจกรถมันไม่เปิด
อืม
ถ้ากระจกรถเปิด ก็จะเห็นอยู่ ยังงงว่ามันขับตามทำไมคนเราถ้ามันจะไปจริงๆอะนะ เดี๋ยวคอยดูขากลับ
ตามอีกไหม
ขากลับตามอีกไหม
ตามอีกจะจอดถามเลยแหละ
เออ ไม่ถ้าตามอีกไปจอดไอ้ตรงที่บ้านคนเลยแหละ
อืม
ถามเลย เพราะจำรถได้อยู่ แต่เดี๋ยวมันไม่ตามมาเนี่ย มันก็รู้ว่าเราเป็นมาเข้ามาสวนยางเปล่ามาไร่สับปะรดอ่ะ แต่มันก็ไม่น่าจะใช่คนนั่นหรอก
อืมไม่ใช่ส่วนนั้นแล้ว
หรือ หรือเหตุบังเอิญก็ไม่รู้
เดี๋ยว
บังเอิญแล้วเราออกมาจากป่าแล้วมันจะออกมาทำไม
เนาะ
แล้วไม่ได้จอดอยู่ในสวนยางด้วยนะอยู่ใน จอดเหมือนรออยู่ในสวนไอ้นี่น่ะ
มันเหรอนะ
เออ จะให้เข้าใจแบบไหนอ่ะ ก็เราทำให้นั่นอ่ะ อย่ามาหามองคนแปลกๆ แล้วก็ก็จะมีรถมาเอาเหรอ
ทำอะไรกัน
แล้วมันออกมาจากทางไหนนั่นน่ะ แล้วมันออกมาจากทางไหนกัน
หนูทางนี้แหละ
อะไร
ทางไล่ทรายเลยกรีดยางนู่นด้วย
ฮะ
กรีดยางนู่นด้วย
เหรอ มาจากบ้านในสาย เอาแล้วใครแล้วใครเก็บยางตรงนี้
มอน
อ๋อ ไอ้นี่มันกรีดตรงนี้กับตรงนู้นน่ะเหรอ อ้าวมันก็มีทางลัดทางนี้เหรอ ฝนก็จะตกแล้ว ดู สับปะรดสับปะรด สวยทุกคน มาอยู่นี่หมดหมดเลือดไปหลายตัวแล้วนะ กัดไม่รู้ตัวไง กัดไม่เจ็บเลยไม่รู้ว่าเป็นยุงกัดไง ทางเขาออกมาตรงไหน อืม <laughs> เนี่ยนะ เอ้าตรงนี้ไม่มีต้นเลยยายลี อะไรวะ